สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ ทางช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็ช่องทางเพจ Facebook สวนหญ้าครูจุนะคะ วันนี้นะคะครูจุนะคะจะมา ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ก็คือคลิปแปลงหญ้าแปลงนี้นะคะ ที่ครูจุได้หว่านไปตั้งแต่หว่านรอฝนนะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนะคะ ลูกค้าท่านผู้ชมสามารถย้อนดูคลิปย้อนหลังของครูจุที่หว่านแปลงนี้ ได้นะคะ น่าจะประมาณช่วงเดือนเมษานะคะ ที่หว่านแปลงนี้นะคะ คือช่วงนั้นเมษาก็คือหว่านรอฝนนะคะ ตอนนั้นยังไม่มีฝนตกนะคะ คือตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่2มิถุนายนนะคะครูจุนะคะจะพาท่านผู้ชมมาดูแปลงหญ้าที่ครูจุได้หว่านทดลองไว้นะคะ แปลงหญ้าแปลงนี้นะคะ ก็จะมี หญ้าทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ ก็จะมีหญ้ากินนี่บามาซ่านะคะ แล้วก็หญ้าอัตตาตั้มฝั่งนู้นสุดท้ายก็จะเป็นหญ้า กินนี่สีม่วงนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นหญ้ากัมบ้านะคะ หญ้ากัมบ้าตรงนี้นะคะคือ ได้ หว่านพร้อมกันนะคะ ทั้ง4ชนิดคือได้หว่านพร้อมกันทั้งหมดเลย หญ้ากัมบ้านะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์หญ้าเป็นหญ้าที่ปลูกง่ายโตเร็วนะคะ แต่ว่าเมื่อตัดได้ตอที่1นะคะตอที่2จะเกิดขึ้นช้าหน่อย อันนี้น่าจะตัดได้ประมาณกี่วันแล้วคะ ถึงอาทิตย์ไหม
ไม่ถึงประมาณ3-4 วันนี่แหละ
ประมาณ 3-4 วันนะคะ อันนี้คือ ตอหญ้ากัมบ้านะคะ ที่เห็นเป็นตอแบบนี้คือมันเกิดก่อนหญ้าชนิดอื่น มันโตเร็วนะคะ ทีนี้ก็เลยตัดนะคะหญ้าชนิดอื่นมันยังตัดไม่ได้ยังไม่พอตัดเนาะตอนที่เราตัดนะคะ คือก็เลยตัดเอาหญ้ากัมบ้าออกก่อนนะคะ แต่หญ้ากัมบ้าก็ยังไม่แตกขึ้นเท่าเยอะเท่าไหร่นะคะ ลักษณะของหญ้ากัมบ้านะคะ ลูกค้าบางท่านถามเข้ามาว่าทำไมหญ้ากัมบ้าถึงราคาถูกนะคะ เนื่องจากว่าหญ้ากัมบ้านะคะ จะอายุไม่ยืนเหมือนหญ้าตระกูลกินนี่มอมซ่านะคะ กินนี่สีม่วงนะคะ ถ้าหญ้ากินนี่บอมาซ่านะคะหญ้ากินนี่สีม่วงนะคะ จะมีอายุยืนนะคะ ราคานะคะก็จะสูงขึ้นตามลักษณะของหญ้าชนิดนั้นนะคะ อย่างเช่นกัมบ้านะคะ ก็จะอายุไม่ยืนนะคะ ก็ราคาก็จะถูกลงมานะคะ คือถูกมากนะคะ ราคาตอนนี้ก็คือกัมบ้าราคาถูกที่สุดนะคะ อันนี้คือกัมบ้านะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดู ต้นหญ้ากินนี่บอมาซ่านะคะ อันนี้คือ ต้นหญ้ากินนี่บอมมาซ่านะคะ อันนี้ เราปลูกไว้ตั้งแต่ก่อนฝนเราเลยนับอายุไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีน้ำลดเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดสักตอเลยนะคะ อันนี้เพิ่งขึ้นมากำลังสวยมากเลยนะคะ งามมากเลย ถ้าเราตัดนะคะ เมื่อเราตัดนะคะหญ้าก็จะแตกกอนะคะหญ้าก็จะแตกกอขึ้นมา ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกกอขึ้นมาเยอะหนานะคะ คือตอนนี้ก็ น่าจะใส่ปุ๋ยตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ฝนเริ่มลงนะคะ น่าจะใส่ปุ๋ยได้นานแล้วเพิ่งใส่ปุ๋ยแค่รอบเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลย ถ้าเดินเข้ามาข้างในนะคะ ต้นหญ้านะคะ จะล้มเลยเนื่องจากว่า ครูจุได้หว่านค่อนข้างที่จะหนานะคะ แปลงนี้เป็นแปลงทดลอง เป็นแปลงทดลองที่ถ่ายคลิปเก็บไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ อันนี้คือกินนี่บอมาซ่านะคะ ยาวไปแบบนี้กินนี่บอมาซ่านะคะ ยาวไปแบบนี้ คือกินนี่บอมาซ่านะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ตัดเลยนะคะ แล้วก็ปุ๋ยก็ใส่นานแล้วนะคะ ตอนนี้สูงมาก คือตอนนี้สามารถตัดให้วัวกินได้นะคะ แต่ว่ายังไม่ตัดเนื่องจากว่าหญ้าของครูจุนะคะวัวมีอยู่8ตัวหญ้ามีอยู่หลายสวนนะคะ ก็จะตัดวนๆกันสวนนั้นสวนนี้สวนนี้ แปลงนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหญ้าอัตตาตั้มนะคะหญ้าอัตตาตั้มนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติพิเศษนะคะ อย่างหนึ่งคือเป็นหญ้าที่ทนต่อน้ำขัง ถ้าน้ำขังบวมน้ำชุ่มน้ำอุ้มน้ำสามารถปลูกหญ้าอัตตาตั้มได้นะคะ แต่จะไม่แนะนำปลูกตระกูลกินนี่นะคะ ถ้ากินนี่นี่จะไม่ทนน้ำนะคะถ้าทนน้ำก็จะมีกัมบ้า มีอัตตาตั้มนะคะ ที่ทนน้ำส่วน ทนแล้งนะคะ ฤดูแล้งมาไม่มีน้ำลดฝนไม่ตกก็คือจะแนะนำให้ลูกค้าปลูก ตระกูลกินนี่ตระกูลลูซี่นะคะอัตตาตั้มก็ปลูกได้นะคะอัตตาตั้มก็ปลูกได้ แต่อัตตาตั้มคือจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าใบมันเริ่มแก่มาเรื่อยๆแก่ขึ้นเรื่อยๆใบนะคะจะมีลักษณะเป็นคม ค่อนข้างคมนะคะ ก็ คือแนะนำว่าก็อย่าให้ปล่อยให้แก่นะคะ คือตัดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆ อันนี้นะคะ อันนี้คือใบหญ้าอัตตาตั้มคือถ้าหญ้ามันยังไม่แก่นะคะ มันก็ไม่มีคมเลยนะคะท่านผู้ชม ถ้าเราปล่อยให้มันแก่มันก็เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติที่มันก็จะค่อนข้างที่จะออกลักษณะคมๆหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่คมนะคะ ยังอ่อนนิ่มมากเลยนะคะ ก็เหมือนกับกินนี่นะคะ แต่ลักษณะ ใบจะไม่กว้างไม่ใหญ่เท่าตระกูลกินนี่นะ อันนี้คืออัตตาตั้มนะคะ ใบจะไม่กว้างไม่ใหญ่เท่าตระกูลกินนี่นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวครูจุจะบุกเข้ามาเลยนะคะ บุกเข้ามาในสวนเลย อันนี้คือ แปลงล็อกนี้เป็นกินนี่สีม่วงนะคะ คือกินนี่สีม่วงนะคะ ก็จะแตกต่างกันกับกินนี่บอมมาซ่าที่ถ้าสีม่วงลำต้นเมล็ดพันธุ์ก็จะเป็นสีม่วง ถ้าบอมมาซ่าลำต้นเมล็ดพันธุ์ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ลักษณะใบ ลักษณะ กอการแตกกอก็จะคล้ายๆกันเนื่องจากว่าเป็นตระกูลเดียวกันนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่ หลายคนบอกว่ามันกอใหญ่กว่าใบ ใหญ่กว่าบางครั้งนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เช่นน้ำปุ๋ยนะคะ คือ มันก็จะพูดยังไงดีล่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยทั้งเราใส่ปุ๋ยเยอะมันก็สวยใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยจะชนิดไหนพันธุ์ไหน มันก็ไม่งาม มันก็ไม่ขึ้น มันก็ไม่สวยนะคะ แต่ว่าบางทีก็มีนะคะ ก็มีเคยเห็นที่กินนี่สีม่วงนะคะ ข้างล่าง ใต้กอข้างล่างใบจะไหม้ คือมันเหมือนกับว่าตอนช่วงแรกๆที่เราเพาะเมล็ด กินนี่สีม่วงนะคะ เพี้ยลำต้นเนี่ยจะอ่อนต่อโรคนะคะ เพี้ยก็จะลงง่ายนะคะทำให้ ใบเกิดเชื้อรา ใบแดง ใบเกิดเชื้อรา แล้วก็พอลำต้นกอใหญ่แต่กอขึ้นมา บางครั้งนะคะ บางกอ ที่ใกล้ๆกับดินนะคะ มันก็จะเป็นเชื้อราเป็นใบไหม้ได้นะคะ อันนี้คือ เคยเห็นมีพบอยู่เคยเห็นอยู่นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะอยากได้เมล็ดพันธุ์นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทาง YouTube หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ครูจุได้ให้ไว้ทางช่องทางเพจ Facebook นะคะ หรือว่าใต้กล่องข้อความก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของครูจุนะคะ ก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะ ตอนนี้นะคะเมล็ดพันธุ์ยังมีอยู่นะคะ ยังมีขายอยู่สวนหญ้าครูจุนะคะจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะคะ โดยปลูกเองขายเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ มีใบรับประกันการงอกของเมล็ดพันธุ์ให้ด้วย ลูกค้าก็ทำตามขั้นตอนที่ครูจุแนะนำในใบรับประกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูจุขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตบมือเร็วตบมือตบมือเร็ว ตบมือเร็ว ตบมือกันตบมือ